ทุกคนดูสิ xiaomi ส่งอะไรมา Mi-Stery BOX คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละผมสวัสดีคุณดูที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมแม็กอีกแล้วนะครับใส่แว่นแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้อ้วนๆท้วมๆแบบนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผมแม็กจาก TechHangout นั่นเองวันนี้ผมได้รับพัสดุปริศนามาจากแบรนด์ xiaomi แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆสำหรับในคลิปนี้ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าผมจะได้เจ้ากล่องนี้มานะครับที่อยู่หน้าของผมนี้นะครับก็คือกล่อง Mi-Stery BOX อันนี้ก็เป็นกล่องที่ xiaomi Global หรือว่า xiaomi ประเทศไทยส่งไปให้ยูทูบเบอร์ฝั่ง IT หรือว่าส่งไปให้Mi Fan ได้มาแกะร่วมสนุกกัน เดี๋ยวผมจะมาลองแกะนะฮะว่าไอ้เจ้ากล่องนี้เนี่ยด้านในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทาง xiaomi ประเทศไทยด้วยที่ส่งมาให้ผมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ขอบคุณจริงๆนะฮะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผมจะได้มาแกะกล่องนี้กับเขานะขอบคุณที่ไม่ได้มองข้ามยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆอย่างผมนะครับอันนี้รู้สึกขอบคุณจากใจจริงเลยแน่นอนผมที่อยู่หน้าของผมนี้ก็คือ Mi-Stery BOX นะครับเป็นกล่องที่ด้านในแน่นอนว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง xiaomi ส่งอะไรมาให้นะครับหน้าตาลักษณะกล่องจะประมาณนี้ด้านหน้านะครับมีเขียนว่า Mi-Stery BOX มีโลโก้ xiaomi นั่นเองนะครับจริงๆ xiaomi แบรนด์นี้เนี่ยคนไทยเรียกหลายชื่อมากๆนะครับแต่ผมเนี่ยส่วนตัวได้มีโอกาสทำงานหรือว่าร่วมงานกับ xiaomi มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เขาเริ่มมาทำตลาดในประเทศไทยผมก็ติดคำว่า xiaomi แล้วแหละนะอันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกก็แล้วกันนะครับว่าจะเรียกอะไรเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อนว่าผมเนี่ยยังไม่ได้แกะจริงๆนะอันนี้คือกล่องที่ส่งมาสดๆร้อนๆแต่มันทำให้เราลุ้นนะเพราะว่ามันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับแล้วก็มันเขียนคำว่า Mi-Stery BOX นะฮะอันนี้จะเป็น challenge ของเขาเราจะไม่รู้เลยว่าข้างในคืออะไรแต่ผมเขย่าดูก่อน กล่องค่อนข้างหนักนะกล่องค่อนข้างหนักนะทุกคน นะกล่องค่อนข้างหนักมาแกะดูกันว่ามีอะไรด้านในบ้างนะครับ ตื่นเต้นหมดทุกคนตื่นเต้นสุดๆจัดๆเลยด้านในเนี่ยนะครับที่ผมได้มาข้างในมันจะมี xiaomi นะครับ Mi 10T Pro 5G นะทุกคนเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มจริงๆแล้วก็มาพร้อมกับกล้องที่มีคุณภาพสูงถึง108ล้านพิกเซลเลยด้านในเนี่ยนะครับมีเป็นการ์ดใบนี้เนี่ยมีเขียนอะไรมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านกันถึง Tech Hangout นะครับผมสวัสดีเดือนตุลาคมรู้หรือไม่ Qualcomm Snapdragon 865 processor ชั้นนำในยุค 5G อยู่ใน Mi 10T Pro 5G smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi ด้วยนะมาพร้อมแบตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยความแรงและความอึดขนาดนี้เราจึงอยากให้คุณใช้งานจริง 1 วันเต็มจากนั้นช่วยเล่าความประทับใจสั้นๆเกี่ยวกับ smartphone เครื่องนี้ให้กับทุกคนพวกเราขอฟังความคิดเห็นของคุณอยู่นะขอบคุณมากค่ะจาก xiaomi ประเทศไทยนะครับหรือว่า Xiaomi Thailand นะครับผมได้มาทุกคนก็คือการนำเจ้า Mi 10T Pro รุ่นนี้ไปใช้งานจริงๆจัง 1 วัน ก็เดี๋ยวจะลองไปใช้งานแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง xiaomi ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งเจ้า Mi 10T Pro แล้วก็ส่งตัว Mi-Stery BOX รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox ดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งได้เครื่องมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องของตัว Mi 10T Pro 5G รุ่นนี้เนี่ยมันมีอะไรด้านในบ้างนะครับที่เขาแถมมาให้นะดีไซน์กล่องก็เป็นโทนสีดำนะครับด้านในพอเราแกะออกมาเราก็จะเห็นกล่องเล็กๆนะฮะที่เขาเขียนว่า Designer by Xiaomi เปิดออกมานะฮะจะมีเป็นพวกเข็มจิ้มซิมแล้วก็ซึ่งแน่นอนด้านในจะมีเป็นสมุดคู่มือนะฮะมีสมุดคู่มือมาให้มีสายแปลง Type C to 3.5 มาให้ 1 เส้นนะครับ อันนี้มีแถมมาให้เลยนะ แล้วก็จะมีเคสใส อันนี้จะเป็นเคสเขาบอกว่าสามารถกันพวกแบคทีเรียได้ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามือถือที่เราใช้กันเนี่ยสกปรกกว่าชักโครกที่เราใช้ในห้างถึง 10 เท่าเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณที่ xiaomi ใส่ใจคนที่ใช้มือถือ อันนี้คือแถมเคสมาอย่างดีเลยนะ แล้วก็ด้านในครับผมก็จะมีเป็นตัว Mi 10T Pro 5G นะครับ นี่ห่อมาแบบนี้นะ ข้างในจะมีเป็นพวกอะแดปเตอร์นะครับ มีเป็นสายชาร์จแบบ USB Type C นะ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคน ไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ แต่ว่าเขาแถมเป็นตัวแปลง 3.5 มาให้นะครับ ส่วนด้านในก็นี่เลยนี่นะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ โอเค นี่สวยมาก สวยจัดๆเลยทุกคนโหอย่างสวย รุ่นนี้เนี่ยสเปคจัดเต็มเลยนะครับ อย่างที่ทราบมาดีคือ Snapdragon 865 เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับ บอกเลยว่าตัวเครื่องสัมผัสแรกสวยมาก ผมยังไม่ได้มีโอกาสที่ได้ใช้หรือว่าได้ดูตัวจริงเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับ ว่าไอ้เจ้ารุ่นนี้เนี่ยแบตจะอึดขนาดไหน เราใช้งาน 1 วันเต็มๆเป็นยังไงบ้าง กลับมาแล้วผมกับภารกิจที่ได้มาจาก Xiaomi ใช้เจ้า Xiaomi Mi 10T Pro 5G รุ่นนี้เป็นระยะเวลา 1 วัน จริงๆการใช้งาน 1 วันเป็นอะไรที่น้อยมากๆกับการที่เราจะมาพูดถึงมือถือสักรุ่นหนึ่งแต่ไม่เป็นไรภารกิจเขามีมาให้แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าสรุปให้ฟังว่าสิ่งที่ผมชอบบนเจ้า Xiaomi Mi 10T Pro รุ่นนี้มีอะไรบ้างให้เพื่อนได้ฟังกันเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจมือถือรุ่นนี้อยู่นะครับสิ่งแรกเลยที่ผมชอบสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของหน้าจอที่ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนอกจากรุ่นนี้จะมีหน้าจอใหญ่ขนาด 6.67 นิ้วแล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยนะครับเรื่องของการทัชเรื่องของความ smooth ของหน้าจอต้องบอกเลยว่าดีมากๆการที่ได้หน้าจอ 144 เฮิร์ตซ์มาอยู่บนมือถือสักรุ่นหนึ่งเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหลงรักแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน smooth มันรวดเร็วกับการใช้แอปการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรามากๆผม touch ให้ดูมัน smooth มากๆใครที่เคยใช้มือถือที่เป็นหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์มาแล้วได้มาใช้มือถือรุ่นนี้เนี่ยคุณต้องหลงรักมือถือรุ่นนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่เป็นสายคอนเทนต์ใครที่เป็นสายเกมมือถือรุ่นนี้จะทำให้คุณหลงรักได้ไม่ยากเลยเพราะว่านอกจากที่มีหน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ 144 เฮิร์ตซ์แล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยการแสดงผลก็ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับใครที่ดู Netflix แบบผมที่ชอบดูซีรีส์ต่างๆดูอนิเมะดูหนังต่างๆบน Netflix รุ่นนี้ยังรองรับการแสดงผลแบบ HDR10 ด้วยนะครับและที่สำคัญครับรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ที่ต้องบอกเลยว่าเสียงดี มากๆ ในราคาที่เขาจำหน่าย ผมกล้าการันตีเลยว่าไม่มีค่ายไหนที่ให้ลำโพงคู่เสียงดีขนาดนี้ แต่ว่าผมอวยก็ได้นะเพราะว่าปลายทางคนที่ซื้อใช้รู้อยู่แล้วว่าผมอวยหรือไม่อวย นอกจากนั้นในรุ่นนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม ผมต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกมโทโบที่จะมาช่วยเร่งประสิทธิภาพทำให้เล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมลองไปทดสอบ Dead by Daylight รุ่นนี้สามารถเปิด 60 frame rate แล้วก็เปิด frame rate ระดับสูง เรื่องการ touch เรื่องของความ smooth ความเนียนตารุ่นนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ใครเล่น PUBG ก็สามารถเปิดภาพได้สูงสุด gyroscope ทำงานได้ดี ตอบสนองลื่นไหลสาย ROV รุ่นนี้บอกเลยว่า frame rate ที่ได้นิ่งมากๆ 60 61 และสำหรับใครนะครับที่เป็นสายเกม MMORPG อย่าง Genshin Impact อันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับ รุ่นนี้มีแบตมาให้เยอะ สามารถปรับ detail สูงๆ เปิด 60 frame rate เล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบใช้งานมาเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยควบคุมได้ดีมากๆนะฮะเล่นเกมระยะเวลาหนึ่งเครื่องอุ่นๆ อุณหภูมิอยู่ที่ 40 องศา ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเท่าที่ผมลองใช้งาน ถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรเยอะใช้แค่ Facebook อ่านไลน์ทำงานทั่วไปเนี่ยผมว่าแบต 5,000 ที่เขาให้มาเนี่ยใช้งานได้สบายๆกับการตอบโจทย์ 1 วันของคุณนะครับแต่ว่าถ้าเรานำมาดูคอนเทนต์อาทิเช่น Netflix เนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบเนี่ยใช้งาน 1 ชั่วโมง จะกินแบตอยู่ราวๆประมาณ 6-7% นะครับส่วนคนที่ชอบเล่นเกม ถ้าเล่น 1 ชั่วโมงจะอยู่ราวๆประมาณ 20%ประมาณนี้ เล่นเกมได้สูงสุดก็ราวๆประมาณ 5-6 ชั่วโมงประมาณนี้ที่เป็นสายคอนเทนต์ก็ดูได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงสบายๆและสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้และผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆ ก็คือเรื่องของชาร์จไว 33 วัตต์ อันเนี้ยโอเคมากแล้วก็ตอบโจทย์มากๆ ชาร์จราวๆประมาณ 2 ชั่วโมงก็เต็มร้อยแล้ว ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ผมว่าโอเคมากๆ กับคนที่อยากจะได้มือถือหน้าจอใหญ่สเปคดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่จัดเต็มที่สำคัญครับราคาไม่แพงด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับเจ้า Xiaomi Mi 10T Pro 5G รุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเป็นระยะเวลา 1 วัน ถ้าเน้นสเปคเน้นเรื่องของแบตเตอรี่จริงๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน และจะทำให้คุณหลงรักได้ไม่ยากโดยเฉพาะหน้าจอ 144 เฮิร์ตซ์นะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Tech Out ก่อนใครนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับเจ้า Xiaomi Mi 10T Pro 5G รุ่นนี้ใครต้องการสเปคแรงแบตดีกล้องเยอะทุกอย่างลงตัว รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะจ๊ะบ๊ายบายครับ
Xiaomi.